ครับสวัสดีครับก็จะเป็นการรายงานนะผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูนะกลุ่มสายงานสอนนะครับเป็นการรายงานเพื่อใช้นะการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่สองนะของนายธวัช ทนันชัยครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาโรงเรียนบ้านหนองโค้ง ในการรายงานในสถานการณ์ปัจจุบันมันมีความเป็นมานะของการนะรายงานจัดการรายงานในครั้งนี้ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์ของการแพร่ระบาดนะของโรคนะโควิด สิบเก้า นะมีผลกระทบนะต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะในสภาพการปัจจุบันที่เป็นปกติซึ่งเป็นปัญหาอย่างมากนะของกลุ่มสาระวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เพราะเป็นกลุ่มสาระ นะที่ต้อง นะสร้างลักษณะนิสัย และการประเมินผลจากการทักษะของการปฏิบัตินะทักษะของการปฏิบัตินะเมื่อเราไม่สามารถนะจัดการเรียนการสอนนะตามสถานการณ์ปัจจุบันได้ก็มีปัญหาที่จะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของมาตรฐานตัวชี้วัดและจุดประสงค์นะการเรียนรู้นะทักษะด้านความรู้นะด้านจิตวิสัยแล้วก็นะด้านของการปฏิบัติการนำไปใช้เนี่ยนะก็ทำให้การประเมินผลนะนะมีปัญหานะในเรื่องของการติดตามนะการวัดการประเมินผลจากตัวของเด็กการศึกษาค้นคว้าในเรื่องนะของกลุ่มสาระวิชานะซึ่งกับผมได้รับผิดชอบนะพละศึกษาสุขศึกษาแล้วก็มีการงานอาชีพ นะการงานอาชีพก็เป็นนะวิชาหนึ่ง นะที่จะต้องประเมินผล นะจาก จิตวิสัยก็หรือว่า เจตคตินะของตัวเด็กในเรื่องของการทำงานนะร่วมกันนะกับเพื่อนแล้วการปฏิบัตินะในการใช้ เครื่องมือเครื่องใช้นะที่มี นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะที่บ้านนะหรือว่าที่โรงเรียนหรือในห้องเรียนนะรู้จักการคิดเป็นทำเป็นนะแก้ปัญหาเป็นนะก็ทำให้มาตรฐานตัวชี้วัดเหล่านี้นะถูกตัด นะขาดหายไปนะก็คิดว่าการประเมินผลเนี่ยนะจาก นะการจัดการเรียนการสอน นะในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า เนี่ย นะก็จะต้องมีการปรับ นะการประเมินผล นะครับนะซึ่งการประเมินผลวัดผลประเมินผลตรงนี้นี้เราก็จะต้องนะประเมินนะจากหนึ่งชิ้นงานนะชิ้นงานหรือว่าประเมินจากนะลักษณะนิสัยนะคุณลักษณะนิสัยนะของตัวเด็กถ้าเด็กไม่อยู่กับครูเด็กเรียนรู้ที่บ้านเรียนรู้กับผู้ปกครองนะเราจะประเมินนะตัวเด็ก นะในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมขึ้นมาก่อนสองก็ประเมินจากความรับผิดชอบนะความรับผิดชอบเด็กจะต้องมีความรับผิดชอบนะเพิ่มมากขึ้น เพราะขาดนะการเอาใจใส่จากครู ประจำวิชาแต่ละวิชา นะยก นะระดับตรงนี้ไปให้เป็นความรับผิดชอบร่วมกัน นะของทางครอบครัวและตัวเด็ก การวัดผลประเมินผลตรงนี้นะก็ต้อง นะวัดจากคุณธรรมจริยธรรม พฤติกรรมลักษณะนิสัยจิตวิสัย แล้วก็ด้านความรู้นะก็จากแบบประเมิน แบบทดสอบ นะจากใบความรู้ที่ส่งให้ไปแล้วคุณครูประเมิน นะประเมินผลภาคความรู้นะเด็กได้ความรู้อะไร นะครับนะและสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันนะก็คิดว่าเป็นภาคเรียนที่สองก็คือเรื่องของ การกลับมา ในการนำความรู้ของเด็กนำไปใช้ นะซึ่งตรงนี้นะการนำความรู้นำไปใช้ ใช้ให้กับตัวเองและใช้ให้กับสังคมใช้ให้กับชุมชนและครอบครัวตัวเองเนี่ยเด็กนำไปใช้อย่างไรบ้างจะต้องมีการทำแบบประเมินผลอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านความรับผิดชอบในการจัดการ ของชั้นเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งก็ในการรับบทบาท ของครูที่ปรึกษาแล้วก็การจัดการอบรมสั่งสอน นักเรียนทางคณะครูที่ได้รับมอบหมายเป็นครูประจำชั้นนะนะเราจะต้อง สร้างความคุ้นเคย นะกับผู้ปกครองนะและเด็ก ในการ บริหารจัดการในชั้นเรียนของตัวเอง ก็โดยการจัดตั้งนะกลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง กลุ่มไลน์ของเด็กนักเรียน นะที่มีเครื่องมือติดต่อสื่อสาร นะเพื่อเป็นการง่าย นะต่อการแก้ปัญหา และก็การติดตาม นะพฤติกรรมของการเรียนและและปัญหาของการจัดชั้นเรียนในชั้นเรียนของตัวเอง นอกจากนี้แล้ว นะในห้องเรียนก็มีการจัดบอร์ด นะเพื่อเป็นการเอื้อนะบรรยากาศนะของการเรียนรู้นะให้กับตัวเด็ก นะแล้วส่งเสริมลักษณะนิสัย นะให้เด็กนะเป็นผู้มีความรับผิดชอบนะเป็นผู้ที่รู้จักนะอดออมนะมัธยัสถ์และเป็นผู้ที่รู้จักวางอนาคต นะตั้งความหมายและ จุดประสงค์ในชีวิตนะของตัวเอง นะก็โดยการเก็บออมทรัพย์ นะให้เด็ก และเด็กก็ยังมีส่วนส่วนช่วย นะในการจัดเก็บ นะเปลี่ยนเวรกันนะรับผิดชอบตรงนี้นอกจากนี้แล้วนะระดับชั้นศึกษาปีที่สี่นะก็ยัง มีการบริหารจัดการนะร่วมกันกับองค์กรท้องถิ่นนะก็คือในเรื่องของการ นะจัดซื้อนะนม นะให้เด็กนะได้รับ การดื่มนมนะทุกวันในตอนเช้าเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะที่ดี นะในคำขวัญที่ว่าถ้าท้องอิ่มนะสมองนะและความพร้อมของเด็กนะก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะในวันนั้นๆนะแล้วก็มีการจัดการในเรื่องของคูปองอาหารกลางวันนะให้เด็กได้รับประทานอาหาร และเอื้ออำนวยความสะดวกนะในเรื่องของการ มาโรงเรียนในทุกๆวัน อ่าครับนะหลังจากที่เราได้วัดผลประเมินผล <coughs> ในหลายๆด้าน นะก็อย่างที่เน้นไปนะครับนะเรามาพูดถึงการ จัดการเรียนการสอนนะหรือว่าการนำความรู้ถ่ายทอดจากครูไปสู่เด็กนะหรือว่าจากครูไปสู่ผู้ปกครอง นะแล้วก็นำสู่ลงลงตัวเด็กอีกอีกทีหนึ่งเนี่ย <coughs> มันมีการ นะรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนเนี่ย นะหลากหลาย นะครับนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะก็คือเป็นการพัฒนาตัวของครูด้วยนะครับการจัดการเรียนการสอนในยุคของออนไลน์เนี่ยนะมันเป็นการเรียนรู้ร่วมกัน ว่าครูเรา จะต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาวิชาชีพอย่างไรบ้าง เราจะต้องเปิดโลกของตัวเองละ นะครับจะต้องเปิดโลกของตัวเองละ เราจะต้องเรียนรู้ นะในเทคโนโลยี นะและการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะไปถ่ายทอดให้เด็ก นะครับนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ PowerPoint นะ Excel นะหรือว่าการ ใช้ Zoom นะในการถ่ายทอดความรู้ แม้กระทั่งการค้นคว้านะหาคลิป นะคลิปของการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบนะนะในสุขศึกษาและพละศึกษานะ นะโดยเฉพาะนะพละศึกษาเนี่ย นะหลังจากที่เราเนี่ยเราเอาตัวเราเป็นต้นแบบ นะในการจัดการเรียนการสอนและเป็นต้นแบบให้กับเด็ก แต่พอมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ นะตัวชี้วัดจุดประสงค์ที่เปลี่ยนไปนะ เราเอามาจากไหน เราเอามาจากไหน เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะเพื่อให้การถ่ายทอดตรงนี้นำไปสู่ตัวเด็กที่เด็กได้รับและสนใจ เด็กได้รับความรู้และสนใจในกิจกรรมนั้น นะซึ่งการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะหนึ่งนะครับนะมันจะมีตั้งแต่ พื้นฐาน นะพื้นฐานในด้านกีฬานะเราเอามาจากไหนนะซึ่งผมได้ไปศึกษาค้นคว้าจากมาตรฐาน และจะเอามาตรฐานตัวชี้วัดตรงนี้นะนำไปสู่ตัวเด็กให้ได้เนี่ย นะ หนึ่งเราเอาจากตัวเราเองคือทำคลิปของตัวเอง นะคลิปนะของการถ่ายทอดทักษะพื้นฐานนะทำจากคลิปของตัวเอง สอง ดูจากคลิปของคนอื่น นะครับเราจะต้องดูจุดประสงค์ตัวชี้วัดนะว่าถ้าจะให้เด็กได้รับความรู้ตรงนี้เนี่ย เราเอามาจากคลิปของคนอื่นนะ บางคนเราอย่าอย่าไปยอมรับว่าตัวเองเนี่ย น่ะดีคนเดียว มีคนอื่นไม่มีการจัดการเรียนการสอนจากใครที่ดีที่สุด มันจะมีของคนอื่นอีกแต่ในบางจุดนั้นเนี่ยของคนนั้นอาจจะดีของคนนี้ ของคนนี้อาจจะดีกว่าของคนนั้น แล้วเราจะเอาของใคร มันก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกัน นะในการจัดการเรียนรู้ในในแต่ละคลิปแต่ละชั่วโมงเนี่ย จะต้องเปิดดู นะยอมรับว่าลำบากนะครูก็ต้องลำบากเราต้องค้นคว้าหาก่อนว่าสิ่งที่เราจะจะนำถ่ายทอดให้เด็กเนี่ย นะ ไม่ใช่ว่าไปเปิดดูในหนังสืออ่าน อ่านเป็นคลิปอะไรให้เด็ก อาจจะมีของคนอื่นที่ดีกว่าเราเราก็ไปดูของคลิปของคนอื่น นะแล้วดูว่าคลิปของคนอื่นเนี่ยมันตรงกับตัวชี้วัดจุดประสงค์มาตรฐาน นะในรายวิชาในเนื้อเรื่องนะที่เราจะให้เด็กรับความรู้หรือเปล่า ถ้าดี เราลองเปลี่ยนบรรยากาศ เอาของคนอื่นเนี่ยให้เด็กได้ศึกษาค้นคว้าเนี่ย นะบางครั้งนะของคนอื่น เด็กสนใจถ้าเจอของครูประจำวิชาทุกชั่วโมงเนี่ยเบื่อละ นะเด็กเบื่อละ นะผมยกตัวอย่าง นะเช่น นะทักษะขั้นพื้นฐานของกีฬาฟุตบอลเนี่ย นะจากการที่ผมไปไปอัดคลิปตัวเองเนี่ยแล้วผมไปเอาคลิปของโค้ชของผู้ฝึกสอน นะระดับชาติ นะระดับโลกนะเข้ามานะในรายวิชาเนี่ยแต่ละวิชาแต่ละประเภทนะ โค้ชของระดับชาติ นะอย่างผมเอาของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาเนี่ย นะในเรื่องของทักษะของการเล่นลูกด้วยศีรษะ นะครับนะเขามีประสบการณ์ นะแล้วมีอะคาเดมี่ที่เขาได้ได้ได้เคยฝึกมานะค่อนข้างจะ มีรายละเอียด นะเยอะกว่าตัวเราด้วยซ้ำ นะก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับนะทั้งครูและนักเรียนนะผมก็เรียนรู้ก่อน นะไปเปิดดูก่อน นะดูศึกษาดู นะเห็นว่าโอ้มันเป็นประโยชน์เราเอาตัวเนี้ยมาแต่ทอดให้เด็กเด็กก็สนใจ นะแล้วสามารถสรุปนะเป็นขั้นตอนของทักษะพื้นฐานตรงนี้ส่ง นะทำเป็น mind map นะเป็นทักษะพื้นฐานตรงนี้ส่ง นะก็เป็นการพัฒนานะการเรียนรู้นะร่วมกัน นะในเรื่องของการถ่ายทอดนะคือทำทำจากการถ่ายทอดทำยังไงให้การถ่ายทอดเนี่ยมันง่าย เด็กสนใจแล้วมันง่าย นะไม่ใช่ทำยากยากจนจนเด็ก นะเบื่อเพราะเด็กไม่ได้อยู่กับเราเด็กเบื่อยิ่งบางคนนะผู้ปกครอง นะไม่มีเวลา นะทั้งเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มีปัญหาเป็นปัญหานะกับการเรียนการสอน นะของที่บ้านนะก็จะสร้างปัญหาอย่างมากเพราะนั้นทำยังไงนะให้มันง่าย อย่าทำยากทำง่าย แล้วเด็กสนใจ เด็กได้รับความรู้แล้วสามารถประเมินผล นะวัดตัวชี้วัดเป็นคะแนนนะให้กับตัวเด็กได้ ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาเรียนในเรื่องของการเตะลูกตะกร้อโดยข้างเท้าด้านใน หรือเรียกว่าลูกแปร ว่าเราบังคับ ลูกตะกร้อให้อยู่กับที่ได้หลับเตรียมนะครับนะดูขั้นตอนนะครับ เตรียม ก้าวขยับโยนเตะหนึ่งครั้งแล้วรับเอง เตรียมก้าว ขยับโยนเตะ รับเองให้
อื่นๆนะครับนะหลังจากที่จัดการเรียนการสอนนะภาคเรียนนี้นะการได้รับมอบหมายจากงานอื่นนะก็คือ ในในเรื่องของการใช้เวลาว่างในการสร้างชุมนุมนะกีฬานะก็ขาดหายไปนะกิจกรรมนะที่รับมอบหมายจากการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนนะและเพื่อนครูอะไรต่างๆนะกิจกรรมวันสำคัญอะไรนะที่ได้รับผิดชอบนะก็จำเป็นต้องงดหมด นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะที่การรายงานผลการปฏิบัติงาน นะตามหัวข้อในในรอบของการเลื่อนพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน นะในครั้งนี้นะก็ขอจบนะเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ